ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ นะครับผมก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับ ก็จะมีสูตรหวย นะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมีสูตรสามตัวบนนะครับตรงๆชุดเดียวนะครับผม นะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ สูตรสามตัวบนสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่ นะครับ นะครับผมก็คำนวณย้อนหลังสามงวดนะครับผมในสูตรนี้นะครับ นะครับ ในการคำนวณสูตรนี้นะครับ เราก็จะใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลักหมื่น บวกหลักหมื่นนะครับบวกกันสามครั้งนะครับบวกหลักสิบบนบวกหลักสิบบนนะครับบวกกัน สองครั้งนะครับบวกหลักหน่วยบน แล้วก็บวกด้วยหกคงที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับบวกหลักแสนบวกกันสองครั้งนะครับ บวกหลักร้อยบนบวกหลักร้อยบน บวกหลักร้อยบนนะครับบวกกันสามครั้งนะครับ บวกหลักสิบล่าง นะครับแล้วก็บวกด้วยแปด ขออภัยนะครับบวกด้วยสี่คงที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ใน หลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับบวกหลักแสนบวกกันสองครั้งนะครับบวกหลักหมื่นบวกหลักพัน บวกหลักสิบบน บวกหลักหน่วยล่าง แล้วก็บวกด้วยห้าคงที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วย นะครับ นะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ ก็คำนวณไปพร้อมๆกันนะครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ หลักหมื่นนะครับบวกกันสามครั้งนะครับก็คือ เลขแปดนะครับ บวกหลักสิบบนสองครั้งนะครับ ก็คือเลขเก้า บวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลขห้านะครับ แล้วก็บวกด้วยหกคงที่นะครับ นะครับในการคำนวณหาผลลัพธ์ใน หลักร้อยนะครับก็จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมดนะครับเจ็ดหลักนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับแปดบวกแปดบวกแปดบวกเก้าบวกเก้าบวกห้าบวกหกนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ห้าสิบสาม นะครับ เราก็จะได้เลขสามนะครับมาในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับ ก็คือเลขสามนะครับ บวกกันสองครั้งนะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับสามครั้งนะครับก็คือเลขสาม นะครับบวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขหนึ่ง นะครับแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ ในการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักสิบนะครับก็จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมดนะครับเจ็ดหลัก นะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับสามบวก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 หนึ่งบวกสี่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบนะครับ เราก็จะได้เลขศูนย์นะครับมา ในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับ ก็คือเลขสาม บวกกันสองครั้งนะครับ บวกหลักหมื่นนะครับ ก็คือเลขแปด บวกหลักพันนะครับ ก็คือเลขสี่ บวกหลักสิบบนนะครับ ก็คือเลขเก้า บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลขห้า นะครับแล้วก็บวกด้วยห้าคงที่นะครับ นะครับในการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับก็จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมดนะครับ เจ็ดหลัก นะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับสามบวกสามบวกแปดบวกสี่บวกเก้าบวกห้าบวกห้านะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบเจ็ดนะครับ เราก็จะได้เลขเจ็ด นะครับมา ในหลักหน่วย นะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสามตัวครบ นะครับทั้งหลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับสามตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ สาม ศูนย์ เจ็ด นะครับ เลขสามนะครับก็เข้าหลักร้อยตรงๆนะครับ เลขศูนย์นะครับก็เข้าหลักสิบตรงๆนะครับ เลขเจ็ดนะครับก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักหมื่นนะครับบวกกันสามครั้งนะครับก็คือ เลขหนึ่ง บวกหลักสิบบนนะครับสองครั้งนะครับ ก็คือเลขศูนย์ บวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลขเจ็ด นะครับแล้วก็บวกด้วยหกคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักร้อยนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกศูนย์บวกศูนย์บวกเจ็ดบวกหกนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สิบหก นะครับ เราก็จะได้เลขหกนะครับมา ในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขเก้า บวกหลักร้อยบนนะครับสามครั้งนะครับก็คือเลขสาม บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขเก้านะครับ แล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับ เก้าบวกเก้าบวกสามบวกสามบวกสามบวกเก้าบวกสี่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สี่สิบ นะครับ เราก็จะได้เลขศูนย์นะครับมาในหลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขเก้า บวกหลักหมื่นนะครับ ก็คือเลขหนึ่ง บวกหลักพันนะครับ ก็คือเลขสองนะครับ บวกหลักสิบบนนะครับก็คือเลขศูนย์ บวกหลักหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างก็คือเลขเจ็ด นะครับแล้วก็บวกด้วยห้าคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับเก้าบวกเก้าบวกหนึ่งบวกสองบวกศูนย์บวกเจ็ดบวกห้านะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบสาม นะครับ นะครับได้สามสิบสามนะครับเราก็ จะได้เลขสามนะครับมา ในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ สามตัวครบนะครับทั้งหลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับสามตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ หก ศูนย์ สาม นะครับ เลขหกนะครับก็เข้าหลักร้อยตรงๆนะครับ เลขศูนย์นะครับก็เข้าหลักสิบตรงๆนะครับ เลขสามนะครับก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้งนะครับขออภัยนะครับ หลักหมื่นบวกกันสามครั้งนะครับก็คือ เลขสองนะครับ บวกหลักสิบบนสองครั้งนะครับ ก็คือเลขศูนย์ บวกหลักหน่วยบนนะครับ ก็คือเลขสามนะครับ แล้วก็บวกด้วยหกคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักร้อยนะครับ สองบวกสองบวกสองบวกศูนย์บวกศูนย์บวกสามบวกหกนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สิบห้านะครับ เราก็จะได้เลขห้านะครับมา ในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ ก็คือ เลขสี่ นะครับ บวกหลักร้อยบนสามครั้งนะครับก็คือเลขหก บวกหลักสิบล่างนะครับ ก็คือเลขสาม นะครับแล้วก็บวกด้วยสี่คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับ สี่บวกสี่บวกหกบวกหกบวกหกบวกสามบวกสี่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบสาม นะครับ เราก็จะได้เลขสามนะครับมา ในหลักสิบ <coughs> หลักสิบนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับก็คือเลขสี่ นะครับบวกกันสองครั้งนะครับ บวกหลักหมื่นนะครับ ก็คือเลขสอง บวกหลักพันนะครับ ก็คือเลขสี่ บวกหลักสิบบนนะครับ ก็คือเลขศูนย์ บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลขเก้า นะครับแล้วก็บวกด้วยห้าคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ สี่บวกสี่บวกสองบวกสี่บวกศูนย์บวกเก้าบวกห้านะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบแปด นะครับ เราก็จะได้เลขแปดนะครับมา ในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมด นะครับสามตัวครบนะครับทั้งหลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับสามตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ ห้า สาม แปด นะครับ เลขห้านะครับก็เข้าหลัก ร้อยตรงๆนะครับ เลขสามนะครับก็เข้าหลักสิบตรงๆนะครับ เลขแปดนะครับก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับผมสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลังสามงวดนะครับ เป็นสูตรระยะสั้นนะครับผม ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ นะครับผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวย นะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ ต่อไปนะครับผม งวดประจำวันที่สิบหก มีนาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับผมในงวดต่อไป นะครับ หลักหมื่นนะครับบวกกันสามครั้งนะครับก็คือ เลขสามนะครับ บวกหลักสิบบนนะครับสองครั้งนะครับ สิบบนก็คือเลขสาม นะครับบวกหลักหน่วยบนนะครับหน่วยบนก็คือเลขแปดนะครับ นะครับแล้วก็บวกด้วยหกคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักร้อยนะครับ สามบวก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 แปดบวกหกนะครับ ขออภัยนะครับ นะครับสามบวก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 แปดบวกหกนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบเก้านะครับ เราก็จะได้เลขเก้านะครับมาในหลักร้อยนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือ เลขแปด นะครับบวกหลักร้อยบนนะครับ สามครั้งนะครับร้อยบนนะครับก็คือเลขห้านะครับ นะครับบวกหลักสิบล่างนะครับ สิบล่างก็คือเลขเจ็ด นะครับแล้วก็บวกบวกด้วยสี่คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักสิบนะครับ แปดบวกแปดบวกห้าบวกห้าบวกห้าบวกเจ็ดบวกสี่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สี่สิบสอง นะครับ เราก็จะได้เลขสองนะครับมา ในหลักสิบ นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับบวกกันสองครั้งนะครับก็คือเลขแปด นะครับบวกหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นก็คือเลขสาม บวกหลักพันนะครับ ก็คือเลขห้า บวกหลักสิบบนนะครับ ก็คือเลขสาม บวกหลักหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างก็คือเลขสาม นะครับแล้วก็บวกด้วยห้าคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ แปดบวกแปด บวกสามบวกห้าบวกสามบวกสามบวกห้านะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบห้านะครับ นะครับผมเราก็จะได้เลขห้านะครับมา ในหลักหน่วยนะครับ นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ สามตัวครบนะครับ ทั้งหลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วยนะครับผม เก้าสองห้านะครับห้าสองเก้านะครับ ก็ รอลุ้นนะครับ รอผล ในงวดวันที่สิบหก มีนาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นะครับผมเก้าสองห้า ห้าสองเก้านะครับผม หรือท่านใดชอบแบบ สองตัวนะครับก็ได้นะครับผม นะครับ จะเลือกแบบสองตัว ก็ได้นะครับ นะครับผมจะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัย นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ